ล่ำลือต่อๆกันมาว่าสุดยอดจระเข้โทนอันดับหนึ่งนั้นต้องเป็นของหลวงปู่สนิทวัดลำบัวลอยที่มีฤทธิเดชน่าอัศจรรย์ถึงขั้นที่ลูกศิษย์ลูกหาเล่ากันปากต่อปากว่าหลวงปู่สนิทสามารถเสกจระเข้โทนให้มีชีวิตขึ้นมาได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีจระเข้รุ่นสองของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยมาแบ่งปันนะครับ องค์นี้จะตอกทั้งอุแล้วก็ตอกทบด้วยนะครับ เป็นรูปประสบการณ์หลวงพ่อนะครับเนี่ยฮะจะมีโค้ดอุ แล้วก็โค้ดทบชัดเจนนะครับ แล้วตะกั่วก็ขึ้นไขสวยงาม นะ ใครชอบก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครจะปิดก็สามารถปิดได้เลยนะครับ จะให้ดูผิวพรรณนะครับ องค์นี้ก็เกล็ดเด้งนะเป็นองค์ใหญ่ล่ำนะครับ นะเกล็ดเด้งสวยงามขึ้นตะกั่วขึ้นไขนะครับ แล้วก็มีคีบข้าง ด้านล่างก็มีตอกโค้ด นะครับ เต็มตัวเลย นะมีทั้งหัวทั้งขาทั้งท้องนะครับ นะ ใครชอบก็สามารถพิมพ์ปิดหรือว่าสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ